สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย 68 มีนบุรี กรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาพบกับรถครอบครัวไมล์น้อยๆกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็น Toyota Fortuner ค่ะ 2.4V คันนี้ขับเคลื่อน2ล้อปกติเลยนะคะ เป็นรถปี 2018 ค่ะ ไมล์อยู่ที่ 28,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota Fortuner รถครอบครัวคันนี้นะคะออปชั่นเต็มแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถครอบครัวนะคะไมล์น้อยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถสวยนะคะ คัดสภาพมาเลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ วันนี้มาทำรีวิวให้ลูกค้าดูกันก่อนนะคะ ทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับรายละเอียดของรถครอบครัวกันนี้กันเลยค่ะนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ไฟด้านหน้าจะได้เป็นไฟลูกแก้วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมไฟ LED นะคะ ไฟ daytime นะคะ running มาด้วยนะคะสำหรับคันนี้สตาร์ทเครื่องนะคะ ก็จะมีไฟ นะคะ ขึ้นเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ ในส่วนของยางนะคะ เป็นยางดันลอปมาเลยนะคะ ยางปี 2018 นะคะติดรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ การใช้งานของรถ นะคะ ยังน้อยอยู่นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้ในส่วนของกุญแจรถนะคะคันนี้ เป็นกุญแจ รีโมทนะคะ push start นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในกันนิดนึงนะคะ จากด้านในนะคะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยมาพามารีวิวกันก่อนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นเบาะหนังไฟฟ้านะคะ สีดำนะคะ ปรับเป็นคู่หน้าเลยนะคะ เบาะคู่หน้าก็จะได้เป็นเบาะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ กุญแจนะคะ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.8V นะคะ จอก็จะได้ในส่วนของ ติดรถมากับโตโยต้าเลยนะคะ เป็นจอที่มาติดรถจากศูนย์มาเลยนะคะ เกียร์ออโต้อัตโนมัตินะคะ เบาะจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้เป็นเบาะเดิมจาก โรงงานเลยนะคะ มีระบบนำทาง Navigator นะคะ เสียบ SD card นะคะ การ์ดเนนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ดูในส่วนของไมล์นะคะ ไมล์จะอยู่ที่ 255 กิโลเมตร นะคะพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ พร้อม Paddle Shift นะคะ ระบบจัดเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้แอร์แบ็กทั้งหมดนะคะมี 7 ใบ นะคะ ถือว่าความคุ้มค่า นะคะอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ใครที่มองหารถ ครอบครัวไมล์น้อยนะคะ อันนี้เรามารีวิวกันก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นรถเข้ามาใหม่นะคะเพิ่งจะล้างเสร็จนะ ในส่วนของ ไฟนะคะ รถยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มีคิ้ว ติดคิ้วมาให้เรียบร้อยนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียม นะคะ เบาะหนังเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ หนังเดิมแท้จาก โรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะยางได้ยางปี 18 นะคะ ด้านหลังนะคะก็ ฝาท้ายนะคะ ด้านหลังก็สามารถนะคะทำงานโดยระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสามารถกดปุ่มด้านหลังได้เลยนะคะ ในการใช้งานนะคะ จะเป็นเปิดปิดระบบอัตโนมัตินะคะสำหรับ Toyota Fortuner ปี 2018 คันนี้ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะ แถวที่ 3นะคะ ก็สามารถพับเก็บได้ปกติเลยนะคะ คันนี้เป็นรถสวยอีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบติดต่อสอบถามได้ค่ะ 0641462466 นะคะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ ปิดนะคะก็กดปุ่ม อัตโนมัตินะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้เป็น 2.4V เป็นรถปี 2018 นะคะ รายละเอียดสวยงามนะคะสำหรับคันนี้ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงพร้อมนะคะภาษีพรบพร้อมนะคะลูกค้าซื้อสดนะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ เป็นรถที่อยากจะแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ สภาพได้ นะคะ แล้วก็ไมล์น้อยมากพร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นไฟ LED นะคะ เข้ากล้องมันจะดูเป็นไฟกระพริบนะคะ แต่ไฟจริงจะไม่กระพริบนะคะ ก็คือ เป็นไฟปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของ Toyota Fortuner 2.4V คันนี้กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นรถสภาพที่เข้าใหม่นะคะ บอกได้เลยว่าล้างแล้วก็พร้อม ใช้ได้เลยนะคะ รถแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ สภาพเครื่องยนต์แบบแห้งเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ใหม่เอี่ยมกริบมากๆนะคะ นี่คือรถสภาพที่แบบมาถึงเลยนะคะเพจนะคะยังเป็นเพจนะคะ ใหม่เอี่ยมนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ รายละเอียดสวยงามอีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะดูรถจริงค่ะ ติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้ค่ะ ตลอดเลยนะคะ 064-146-2466 นะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะ เป็นรถสวยแนะนำอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับรถสวยคัดเกรด A ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรา เปิดบริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ก็เปิดทำการทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวอัปเดตรถสวยๆ อย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ รถสวยๆ สภาพดีๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ 0641462466 นะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาต ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ